สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะครับอีซูซุนะฮะ อยากให้มันวิ่งขึ้นนะครับ เรามีหม้อพักสูตรนะฮะสำหรับรถดีเซลนะครับ ทุกรุ่นตั้งแต่เกียร์ออโต้ยันเกียร์ธรรมดานะครับ มีหลายสูตรทั้งสูตรดังวิ่งและเงียบวิ่งนะครับคันนี้ก็มาจัดเป็นแบบสูตรเขาเรียกว่าเงียบวิ่งนะฮะ ดูการติดตั้งของเรานะครับ นี่ครับเป็นหม้อพักสูตรสแตนเลสลูกใหญ่นะครับ ตัวนี้ ไอเสียจะ flow ได้เร็วกว่าเดิมนะฮะแต่ทำเสียงได้เงียบเหมือนรถเดิมนะครับ คือด้วยหม้อสูตรของเราเนี่ยจะมีสูตรที่แบบ ห้องพักของเราปกติเขาจะเป็นห้องที่ออกกว่าจะออกไอเสียออกได้เนี่ยค่อนข้างช้าของเราจะเป็นสูตรที่ออกได้เร็วกว่านะฮะแล้วก็ช่วยรถมีกำลังไม่ห้อยไม่ยานนะครับสำหรับรถที่ไม่ได้ทำเยอะนะฮะอาจจะแค่จูนกล่องนะฮะแล้วก็เทอร์โบเดิม boost ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยขับสนุกเป็นรถ standard แบบหาความแบบพอดีพอดีไม่ต้องโมเยอะ แล้วมีไล่ท่อให้มันวิ่งขึ้นเนี่ยหม้อพักอันนี้ใช้ได้เลยครับ สนใจยังไงนะฮะหม้อพักอันนี้สำหรับรถเกียร์ออโต้นะฮะหรือว่ารถเกียร์ธรรมดามาใส่ได้เลยสำหรับดีเซลทุกรุ่นนะฮะจะเป็น SUV หรือว่าเป็นรถแคปหรือว่า 4 ประตูทั่วไป มาลองว่าหม้อพักสูตรออโต้ซิ่งสำหรับรถดีเซลของเราได้เลยครับ ขอบคุณครับ